คิดถึงกันรักกันไม่ได้เจอกันนานกูพ่อหน่อยหนึ่ง
นิกกี้คิดถึงลูกรักเต้าไนล่า good girl เก่งมาก
สองสาม หนึ่งสองสาม โอเคมา นั่ง ใกล้ๆนะพี่เคิลนะ
ครับ
ขอมือโชว์ ขอมือโชว์หนึ่งสองสามในล่า good girl good girl มัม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 เก่งมากในล่า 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 good girl good girl มัมมัม
กูจะมัมมัม
มัมมัมเก่งมากในล่า good girl good girl มัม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 เก่งมากเก่งมาก
เล่นไปกลัวไปกับเอสเธอร์ขนาดเอฟเฟกต์ไก่ยังขนาดนี้
มันก็
และนี่ก็เป็นสตอรี่ที่นิกกี้ได้โพสต์ไว้ส่งมาแบบนี้คือไรจ้าแท็กหาเปียโนก็คนมันคิดถึงอ่ะเนาะว่าเปล่าทุกคน
ชอบนอนซะด้วยไง ทีนี้จะทำยังไงอ่ะ ก็ลำบากเลย เพราะ